สำหรับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยืดเยื้อยาวนาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญนะคะ ที่รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรจะต้องเข้ามาสางปม แล้วก็ขจัดเงื่อนไขความขัดแย้ง และต้องบอกว่าทุกมิติเลยนะคะ
ค่ะบทบาทหลักๆจะอยู่ที่กอรมนนะคะที่จะกระชับความร่วมมือกับทางสอบต.ขับเคลื่อนนโยบายดับไฟใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังการก่อความไม่สงบอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจการลงทุนที่ต่อเนื่องมาจากรัฐบาลเศรษฐาไม่ให้เกิดช่องว่างในการทำงานเกี่ยวกับช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะติดตามจากรายงานของคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
การรักษามาตรฐานการให้บริการของท่าอากาศยานเบตงจังหวัดยะลาอย่างเคร่งครัดแม้ในช่วงเวลาที่ไม่มีเที่ยวบินมาลงจอดเป็นหนึ่งในการเตรียมความพร้อมรองรับการพัฒนาเมืองตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวชายแดนใต้ที่ต่อเนื่องมาจากรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน มาถึงรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ยืนยันว่า แม้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแต่การขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจยังคงเป็นเรื่องที่ทุกรัฐบาลให้ความสำคัญเพราะจะมีส่วนช่วยสร้างบรรยากาศการลงทุนในพื้นที่
ด้วยเหตุการณ์ความไม่มั่นคงหลายๆอย่าง อาจจะเป็นอุปสรรคหนึ่งในการที่จะชักจูงนักลงทุนขนาดใหญ่ แต่นั่นไม่ได้หมายถึงโอกาสมันไม่มีนะครับ การชี้นำด้านนโยบายต่างๆลักษณะนี้ก็เป็นการสร้างบรรยากาศในการลงทุน ครับไม่ว่าลงทุนของนักธุรกิจในพื้นที่เอง อยากจะเรียนว่าในในจังหวัดชายแดนภาคใต้ห้าจังหวัดผมเรียนว่าถ้าท่านมองดีๆเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทุกจังหวัดนะครับ
จึงต้องจับตาถึงท่าทีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนใต้ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโจทย์ใหญ่ที่ต้องเดินหน้า โดยเฉพาะการผลักดันโครงการขนาดใหญ่ว่าจะตอบสนองต่อความต้องการของคนในพื้นที่ได้ตรงตามเป้าหมายหรือไม่ ตามข้อมูลของสอบต.ระบุว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโครงการรถไฟรางคู่เฟสใหม่สะเดาสุไหงโกลกซึ่งไม่มีอยู่ในแผนเดิมของกระทรวงคมนาคม ส่วนที่รัฐบาลลงทุนและได้จัดสรรงบประมาณลงพื้นที่มาแล้วคือนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เช่นการส่งเสริมเรื่องอาหารฮาลาล รวมไปถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนชายแดนใต้โดยเฉพาะการตัดถนนเพิ่มเติม ตามข้อมูลของสอบต.ชี้ชัดว่า ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความพร้อมและมีศักยภาพไม่แพ้พื้นที่อื่นแต่การพัฒนาและการดำเนินการต่างๆกลับสวนทางจึงเป็นโจทย์ที่ทำให้รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องเร่งสร้างความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะจากคนภายนอก ขณะที่ปัจจัยจากเหตุไม่สงบในพื้นที่ยังคงเป็นอุปสรรคของทุกรัฐบาลในการขับเคลื่อนนโยบายให้สำเร็จ แต่รัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรต้องเผชิญกับเงื่อนไขท้าทายเพิ่มมากขึ้นด้วยเหตุจากการเคลื่อนไหวฟื้นปมเหตุการณ์ในอดีตช่วงรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว รวมทั้งคดีสลายการชุมนุมตากใบซึ่งเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐ นอกจากนี้ยังมีโจทย์ที่สำคัญรออยู่กับการเดินหน้าผลักดันกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนโยบายในการแสวงหาทางออกอย่างสันติวิธี ภายใต้แผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสันติสุขแบบองค์รวมที่ครอบคลุมในประเด็นลดความรุนแรง การเปิดพื้นที่ปรึกษาหารือสาธารณะและการแสวงหาทางออกทางการเมือง ซึ่งถือเป็นกระบวนการที่เดินหน้ามาแล้วในหลายรัฐบาล ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ThaiPBS รายงาน